สวัสดีทุกคนเลยนะวันนี้ว่าอยู่กับช่อง Fun Channel เหมือนเดิมนะวันนี้เราจะมาวาดรูปแข่งกันใน Speed Draw ก็คือวาดความเร็วนั่นเองมาเริ่มกันเลย แบบนี้มีชื่อว่า Speed Draw นะทุกคนเขาจะให้เราแข่งกันวาดรูปประมาณนี้ อืมนะมาเข้ากันเถอะ เขาจะมีให้เราเลือกด้วย ว่าเราจะเลือกโหมด ห้านาทีหรือสามนาทีเป็นสามนาทีละกัน โอเคอันนี้เขากำลังแข่งกันเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวเราก็จะรอ เดี๋ยวขอไปเล่น ไอสเก็ตรอก่อน อืม คือแบบเจ๋งอะไอมีไอสเก็ตให้เล่นด้วย ไม่เล่นไปแบบอย่างนี้เลยแบบเร็วๆนะมาวาดเร็วเลย มามาเริ่ม Speed Draw ให้วาดผลไม้อะไรก็ได้ วาดเป็น เอาบลูเบอร์รี่แล้วกันเนาะ เราเลือกวาดเป็นบลูเบอร์รี่นะทุกคนเพราะว่าบลูเบอร์รี่อาจจะยังไม่เคยมีใครวาดหรือเปล่าเพราะว่า เพราะว่า อาจจะไม่มีใครวาดก็ได้นะ เพราะว่ามันแบบ ความที่แบบคนอาจจะคาดไม่ถึงเพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำกับใครเช่นถ้าเราเลือกแตงโมอะไรเงี้ยก็อาจจะ คิดถึงกันได้อยู่ ไม่ใช่คิดถึงอะแบบ คิดกันแบบได้อะไรแบบนี้ อืม อืม ข้างบนนะก็ ประมาณนี้แล้วก็ เขาปรับโทนไปมานิดนึง ปรับเป็นไปซ้ายบ้าง ประมาณนี้ อือหือ นี่เราก็วาดกันไปฝีมือแบบนี้ ก็วาดแบบ อืมนะคะ เทคเจอร์อีกหนึ่ง อีกหนึ่ นะตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวนะ ก็เป็นสีขาวแล้วก็วาดเป็น เออพอได้นะ เอ๊ะประมาณนี้นะทุกคน อืม ตรงนี้มีสีขาวอะสีน้ำเงินฟ้าม่วงๆโอเคแล้วก็เข้าสีฟ้าไปด้วย ไม่รู้จะตกแต่งอะไรแล้ว เนี่ยสามสิบวิก็ตกแต่งไปก่อน เพื่อความน่ากินและสวย
นะ วันนี้ แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
อ่ะประมาณนี้นะทุกคน
เราขอคุยเรื่องที่เราจะติว
อ่ะประมาณนี้โอเค โอเค มาจ้า
ก็คือวันนี้
มาเริ่มเลยเริ่มเลย มาดูกัน คนแรกว่าสับปะรดด้วยน่ารักอ่ะเอาไปสาม สามดาวนะฮะ
วันนี้
โอเค
เรา
สามดาวเอาไปเลยสวยมาก
คิมฟังเรานะ
ต่อไป
วันนี้
คนต่อไป
เรา
เป็นเราเอง
ติวทั้งหมด
ก็เพราะว่าสวยไหมทุกคน
สี่วิชา
ก็ได้อยู่เนาะอืมพอได้พอได้
คณิตวิทย์ อังกฤษไทยใช่ไหม
ก็พอได้อยู่ คนต่อไป
คณิตวิทย์อังกฤษไทย
วิวาดเยอะนะเนี่ยมีส้ม
ซึ่งสี่วิชาเนี้ย
มี มีส้มมี
เราจะติวปีหกหก
สตรอเบอรี่สองอัน แล้วก็มีองุ่นอยู่ตรงนี้ สาม
ไหมเพราะปีหกเจ็ดเราจบไปแล้ว
สามดาวเลยจ้ะ อะไร รู้สึกเหมือนเขาจะวาดเป็นเชอร์รี่ แต่เขาลืม เหมือนเขาลืมใส่เป็นก้านให้อ่ะ
เราจะติวปีหกหก
เอาไปสองนะ
แล้วก็จะติว
เพราะว่าเหมือนเขาแบบจะวาดเป็นลาย
แล้วเราก็จะติวข้อสอบเข้าโอเน็ต
ๆมา ผู้ชนะก็คือ อะไรที่สามแต่ก็ด
มันเชื่อมกับโอเน็ตอีกนิดีนึงโอเคไหม
นะเราติดอันดับมา ดูกัน
ทำข้อสอบเยอะๆมันมันเผื่อมันไม่ได้ออกมา
นะ ทุกคน รอบต่อไปจะได้จบอะไร
หกเจ็ดเหลือเหลือวิชาอะไรนะ
ไม่รู้ มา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 
เหลือไทยปะ เหลือไทย
โอเค ไปเล่นไอสเก็ตเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มความเร็วให้กับ energy ตัวเรา
วันนี้
สามารถซื้อของได้ซื้อของได้นะ
เออใช่ใช่ไทยกับเน็ต
มีสัตว์เลี้ยงให้ซื้อเราใช้
วันนี้ของที่เราจะติวเอ้ย
เราต้องใช้เงินในเกม
ของที่เราจะแจกมีสองอย่าง อย่างแรก
อืม
สติกเกอร์ โฟร์อีฟ
เอ่อ เอาแบบไหนดีอ่ะ อ่ะ เลือกไม่ทันนะ
ไม่บอก
เดี๋ยวนะ
อันที่สอง มีเส
โจทย์ก็คือ
มีเสว
มนุษย์ให้วาดเป็นคน อาจจะวาดสวยไม่ได้นะเพราะว่า
แล้วอย่างที่สาม
เวลามันมีจำกัด
คือเราจะแจก
มีสามนาท
ไฟล์ข้อสอบทั้งหมดี ที่เราที่เราเขียนไว้ให้แกวันเนี้ยจะแชร์ให้แกจะได้เก็บไปอ่านพรุ่งนี้ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน โอเคไหม
จะทำแบบนี้ ไว้ก่อน
โอเคไหม
วาดหู
โอเคทำไมไมค์คิมเบอรี่ไม่ค่อยได้ยินเลยเนี่ย
ประมาณนี้ทรงผม นี่ทุกคนประมาณนี้นะ หรือว่าเราจะวาดแบบหน้าม้า วาดแบบหน้าม้าก็ไม่เอาดีกว่า วาดแบบธรรมดา เพราะว่าคนปกติอาจจะไม่ค่อยเน้นหน้าม้าโอ้โหคนดูเวลาเหลือน้อยแล้ว ไม่ได้ต้องเร่งต้องเร่งมือแล้วต้องเร่งมือแล้วอีวิธีการเร่งมือของเราก็คือต้องปรับแปรงให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อประหยัดเวลานะ นี่วาดอย่างนี้ไปเลย
โอเคคิมเบอรี่พร้อมหรือยัง
ชุบชุบชุบ ชุบอืมประมาณนี้นะ
อันนี้ดูในคอมอยู่หรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ยเราต้องรีบวาดตาก่อนนะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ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 เห็นยังเห็นยังเห็นยังอุ๊ยหน้าจอดับ
มา
เห็นไหม
ต่อต่อ นี่เราอยากวาดแบบลิปสติก อย่างนี้ แล้วก็
จินมุกไง
สีชมพู สีแดง
มา
สีแดงชมพู ทุกคนเหลืออีกนิดเดียว นี่เราต้องทำแปรงให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ระบายสีชุดนะ ต้องรีบ
โอเค
มานี่ ชูชูชูไปต่ออีกค่ะ ไปต่ออีก มาหน่อย น้องผู้หญิง แบบนี้นะ อ่า เหลืออีกห้าวิละ ไม่ทันเพิ่มที่คาดผม หน่อย เพิ่มแก้มหน่อยอะ เป็นเสร็จสิ้น เครอบนี้ มาดูคนแรก เอาตัวเองเป็นเรานะทุกคนสวยไหม ก็ได้อยู่นะ ก็สวยไปอีกแบบเป็นเด็กน้อยผู้หญิงชุดสีม่วง น่ารักน่ารัก เป็นเด็กผู้หญิง อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เป็น เป็นคนอยู่ตรงกลางแล้วก็แบบเป็นพระอาทิตย์เป็นอะไรพวกนี้ไปสองดาวก่อน มามาอุ้ยนี้รู้สึกแบบว่าได้ดีนะ แต่เขาวาดแค่ตากับหน้าอะไรพวกนี้มา เอาไปสอง มามาคนต่อไป นี่นะ แต่เขาไม่ได้ใส่หน้าใส่อะไร ไปสามเลย ว่าน่ารักจัง มา อันนี้ก็มองออกว่าเป็นคนนะไปสอง เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ระบายสีอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ให้สามไปเลย เพราะยังไงทุกคนก็ดูออกอยู่ดี ว่าเป็นคนนะ ไม่ได้หนึ่ง ได้ที่หนึ่งเฉยเลย แต่ อืม มันน่ารักนะ มันอาจจะเวลาสามนาทีอาจจะน้อยไปสำหรับคนอื่นนะ เขาเลยอาจจะวาดไม่ค่อยทันเท่าไหร่ โอเค ต่อนะจ๊ะ ต่อต่อ เดี๋ยวมาดูกัน เราควรซื้อไหมทุกคน เดี๋ยวซื้อดีกว่า อยากได้อันที่ไม่แพง อยากได้หมีขั้วโลกจัง กดซื้อเลย กดใส่ด้วย เออ นี่น่ารักไหม มันก็ดูเข้ากับตัวเรานะ อืม เพราะตัวเรามันเป็นแบบสีสีอะไรแบบนี้ รอบต่อไป วาดหมู อือหือ หมูสีชมพู หมูเด้งไหมหมูเด้ง แต่โจทย์ต้องวาดหมูเราก็ต้องวาดหมู นี่หมูสีชมพูแบบนี้ แปรนแปรน เราจะวาดแค่หน้าดีกว่า
ได้แล้วได้แล้ว
วาดแค่หน้าแบบนี้ นี่ วาดหมูเด้งไหมหมูเด้ง นี่ประมาณนี้ อือฮึ
อ่ะ
เลิศอยู่นิดนึง ต่อไปวาดตา
ไปให้พี่ติวดีกว่า
ตาน้อง แบบนี้ ม มา ปึ้ง ตรงนี้หน่อย มาค่ะมาต่อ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 มามามาต่อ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 
ทีมเราบอกไว้เลยนะ แกซื้อ
ต่อต่อต่อทุกคนประมาณนี้
ตอนนี้แกได้ยินเราไหม
ต่อค่ะต่อต่อต่อ นี่น่ารักมาก
แกหากระดาษหรืออะไรก็ได้มาจด
โอ้โหมันเริ่มเหมือนหนูแล้วว่ะทุกคน
เพราะว่าวันนี้
มันเริ่มเหมือนหนูแล้วนะ
เออ เพราะวันนี้มีแต่เรื่องที่สำคัญสำคัญแล้วเราก็อยากแนะนำเน้นย้ำว่าพรุ่งนี้อาจจะมีสอบ
เริ่มเหมือนหนู จมูกหมู สี ม่วง
เออ
ที่จริงมันคือสีชมพูแต่ว่าเอาสีม่วงไปก่อน
วันนี้เราขอมารีวิวไทยก่อนดีกว่า
เพราะว่า
ไทยหล่อมาก
เราต้องเริ่ม เราอยากได้แบบนี้ให้มันแบบน่ารักอะให้มันดูแบบกรุบกริบ กรุบกริบ นี่ นี่ เอาแก้มแบบนี้แล้วกันน่ารักดี
โอ้ my god โอ้ my god
นี่ประมาณนี้น่ารักอะ ก็พอน่ารักถ้าเราเพิ่มปากวิน่ารักอะ น่ารักไปอีกแบบเอาสีส้มดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เพิ่ม
มา
อันเสือเหมือนกันแหละ
พร้อมยัง
น่ารักอะ เออก็น่ารักนะทุกคน
ป่ะเรา
ถึงขั้นตอน ตกแต่งนะเพราะว่า เหลือเวลาแต่ถ้าเราไม่เหลือเวลาเราก็จะไม่ตกแต่ง
ที่เรากลับ ก่อนอื่นติวภาษาไทยก่อนเนาะภาษาไทยติว
อุ้ย นี่ นี่ประมาณนี้
สี่ทุ่มใจเย็น
ประมาณนี้ประมาณนี้ เหลืออีกเวลา
ๆครีมเตรียมวิชา
อีกประมาณสามสิบกว่าวิอีกยี่สิบวิ ไม่รู้
ทัน ติวถึงสี่ทุ่มนะวันนี้ สี่ทุ่มไหวไหม อืม วันนี้จะติวถึง วันนี้ติวถึงสี่ทุ่มครึ่งนะโอเคไหมเพราะเชอรี่เลทมาด้วยครึ่งชั่วโมง
โอเคประมาณนี้ โอเคประมาณนี้อาจจะได้ไหมทุกคนวิคนแรกเป็นคนไทยด้วยวาดหมูน่ารักอ่ะ ดู
วิชาแรก
เอาไปเลย เฮ้ยแต่ถ้าเขาวาดท้องฟ้าแบบน่าจะน่ารักนะแต่เราวาดแค่หน้าน้องนี่นี่ของเรา น่ารักไหม ก็ได้อยู่นะ เพราะว่าหมูมันดูเป็นหน้าอยู่แล้วก็ตาดูบ้องแบวนะอ่าฮะ
ได้
มามามา
ภาษาไทย next Oh my god
อันนี้ถ้าถามว่าดูออกไหมก็ดูออกอยู่ ประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์เอาไปสองนะ
ภาษาไทย next
แต่เขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้ว่า
เร็วดิว
แบบหูนี่น่ารักน่ารักมากน่ารักมากน่ารัก น่ารักมากคือเขาว่าอาจจะ แล้วคนอาจจะคิดว่ามันแบบอาจจะไม่ตรง
สอทอสีลา
ระบายสีไม่ตรงเนาะวิ เหมือนแบบเป๊ะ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 เลยอันนี้แบบมีความไล่ layer อะไรแบบนี้ฮะวิวาดเก่งอะ เก่งเฟอร์เก่งเฟอร์ เก่งมากจ้าทุกคน เราอาจจะไม่ติดนะเพราะว่าเราเพราะว่าคนนู้นสวยนี่เลยทุกคนเราไม่ติดไม่เป็นไรมาดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ เฮ้ยแต่คนนี้ว่าสวยจริงๆนะ อืมอืมอืมเขาว่าสวยแล้วได้ที่สี
คิม มิว พร้อมยั่งเนี่ย
นะทุกคนไม่เป็นไรเอาใหม่ตาหน้าได้เฮ้ยแต่คนแต่คนที่สองคนที่หนึ่งวาดวาดเก่งมากยิ่งเฉพาะคนที่หนึ่งนะแบบวาดเก่งมากๆมากๆเลย
เอามา
นี่ทุกคนแบบเขาวาดเก่งมากเลยดู
ชัดไหม
ดูผลงานอันนี้ ที่หนึ่งอันนี้เลยทุกคน
ชัดไหม
อันนี้อันนี้คือแบบเก่งมากอันนี้ก็เก่งไม่แพ้กันนะฮะ
ชัดไหม
สงสัยเขาแบบ วาดเก่งมากๆอะแบบเป็น แบบเป็นศิลปินได้เลยนะเนี่ยแต่อาจจะยังนะ
คิดคำตอบไว้รอเลย
เขาอาจจะแบบอันนี้นิดหนึ่งอาจจะเป็นแบบศิลปินอะไรพวกนี้ได้เลยหอยทาก โจทย์ก็คือหอยทาก เราอาจจะ ไม่ค่อยใส่ background นะเพราะว่า
ตอบหนึ่งนะ
เพราะว่าถ้าเราใส่ background มันจะไปเสียเวลากับ background ที่เราจะเลือกสี
โน สรุปตอบสอง
แต่เดี๋ยว รูปนี้เราจะใส่ background ไหมใส่นะ รูปนี้จะใส่ background แน่นอน แต่ต้องดูเวลาว่ามันจะทันไหมเนี่ย
ฟังนะ
โอ้ย อีกไม่กี่
ล้มลุกคลุกคลาน
อีกสองนาที อีกสองนาทีด้วย อืม
ลำบากมากก็คือล้มลุกคลุกคลาน
วาดประมาณนี้ ประมาณนี้
ล้มลุกคลุกคลานเนี่ย
ประมาณนี้อ่ะ
เหมือนหมายความว่า
ไปอีกค่ะ อีกนิดนึงไปอีก
เหมือนประมาณว่า
ใส่อีก อ่าประมาณนี้ไปอีกค่ะ
ลำบาก ไม่ใช้
นี่ค่ะ
ล้มลุกคลุกคลานเนี่ย
นี่ นี่น่ารักมาก ก็
หมายความว่า
แต่นี้เราวาดเร็วอยู่นะ
ลำบาก
เออสงสัยอยากใส่ background ไงก็เลยแบบ
ไม่มีที่อยู่
รีบวาด มาก
ไม่มี
ๆ นี่
ไม่มีข้าวกินอะไรเงี้ย
น่ารัก น่ารักมากมาก
ก็คือเหมือนแบบ
แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ
เศรษฐกิจพัง
ปุ๊บโอเคมา
ทุกอย่างหายไปกับวับตาอะไรเงี้ย
ใส่สี background กันเถอะ
จบนะ
background จะใช้สีฟ้า ส่วนอันเนี้ย
คำนี้จบนะ จดนะ
อืม
จดนะจด จด
เราจะใส่แบบ มา
ไม่จดแค่คำว่าล้มลุกคลุกคลาน
นี่ ต่อค่ะต่อต่อต่อ แบบนี้
จดแค่คำว่าล้มลุกคลุกคลาน
เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเอง
กับ กับกับสีแดง
แต่เริ่มเราวาดเร็วนะสงสัยอยากใส่สี background โอเค
วิชาไทยเล็ก
นี่ นี่แบบนี้
อย่างนี้เหรอ วิชาไทยเล็ก
ถ้าใครแบบอยากลบก็ ก็กดตรงที่ลบข้างล่างนะแล้วเลขสาม
แต่ว่า
นี่ทุกคนประมาณนี้นะ
แต่ว่าถ้ามันเป็น
ก็ประมาณนี้แหละ
สุขภาพไม่แข็งแรง
นี่ปึ้งปึ้ง ที่เราควรวาดมดไหม ให้หอยทากกินอะไรแบบนี้ตรงนี้
แต่ถ้าเป็นแบบ สุขภาพไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
วาดมดแดง อันนี้มด
มันจะเป็นประมาณว่าแบบ
มดบายฟอนต์นะ มดมีล้านขาปะ
ก็ไม่แข็งแรงอ่ะอืมอะไรอย่างเงี้ย
มดมีกี่ขา อืมทุกคนตามด
ใช่
โอ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะนี่ประมาณนี้ นี่ทุกคนประมาณนี้เลย นี่ทุกคนเหลือเวลาสามสิบกว่าวิยี่สิบวิละ นี่ถ้าใครอยากลบแต่ว่า กดแปรงแบบกลัวมันแบบมันแบบ
มา ข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ
กลัว ถ้าเรากดแปรงลบมันอาจจะแบบไม่ตรงอะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนกด ข้างบนตรงนี้ได้เลยให้ดูนี่ตรงนี้ น่ารักอยู่ เด้อ น่ารักน่าจ้าแม่ นี่
นะ
สวยนะเนี่ยแต่
ข้อที่สอง
แต่มันดู
ข้อใดอธิบายความหมายของประโยคที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง
มันดูสวย สาม สามดาว อันนี้แบบเขาดูไล่เป็นสีเป็น layer เนาะ
ไม่แน่ใจ ว่ามี
อันนี้ก็ของเรา
จะจัดงานกีฬาสีใหม่ไม่เพราะ
เราเน้นว่าน่ารักนะทุกคน อาจจะไม่เน้นว่ามันจริงเพราะเราต้องรีบวาดเร็วๆภายในสามนาทีเนาะ อืม เอิ่ม เอิ่ม อันนี้มันหอยทากอย่างไร
ติ๊กเลยว่าจะตอบอะไร
อย่างไรนะ อาจจะไม่ใช่หอยทากไปหนึ่งก่อน เขาอาจจะแบบได้ อุ๊ย เลิศนะเนี่ย คนนี้น่า น่าจะเป็นคนที่ที่หนึ่ง น่าจะตามเมื่อกี้แน่เลย แต่เขาเป็นอะไรกับสีนี้อะ สีเนื้อ สีดำอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ คือเขาอาจจะไล่สีไปเรื่อยๆ เออ คนนี้ได้ แต่ก็สวยนะทุกคน แต่เบคอนเป็นคนที่วาดอันนั้นนะ เราได้ที่โหลที่สุดท้ายนะทุกคน มา มามารอบสุดท้ายของเรา รอบสุดท้ายนะ
ขีด ขีดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มาดูกันว่ารอบสุดท้ายเราจะทวงบัลลังก์ที่หนึ่งได้ไหมนะ อาจจะไม่ต้องแต่
ข้อไหน
ขอออกไปชมวิวก่อน นี่ทุกคนถ้าใครอยากกดนาที
คณะกรรมการนักเรียน
โหมดโปร ต้องการศิลปินที่มีมากกว่า
ความคิด
สองพันห้าร้อยดาว
ไม่ตรงกันอย่างนี้เหรอ
มา ฟลามิงโก วาดยากนะเนี่ย ฟลามิงโก ฟลามิงโก
เอาเรื่องของแกจะตอบอะไรเอาเอาดี
ฟลามิงโกวาดยังไงเนี่ย เราจะวาดยังไงให้เหมือนกับฟลามิงโกเนี่ย
ๆเฉลยนะ
เราจะวาด
ต่อข้อหนึ่ง
เราจะวาดแบบนี้นะ แล้วก็อาจจะวาดไม่สวยนะ เพราะว่า
จะอธิบายให้ฟัง
มันไม่รู้จะวาดยังไงอะ
จะอธิบายให้ฟังนะ ก่อนอื่นอ่ะ
ไม่รู้จะวาดยังไงนี่ ฟลามิงโก
จริงเหรอ แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้เป็นโจทย์ที่ยาก
เออใช่ตอบสี่ตอบสี่
เป็นโจทย์ยากมากเลย ฟลามิงโกรอบเนี้ย
ฟิวเจอร์
โจทย์รอบนี้ยากมาก อุ้ย ตกลงจะวาดเป็นเป็ดเป็นห่านปะเนี่ย รู้สึก
คณะกรรมการ
รู้สึกเหมือนเราวาดเป็ด อยู่ เป็ดชมพู อันนี้ปะ ถ้าเราวาดผิดต้องขออภัยน้องฟลามิงโก้ เพราะว่าแบบพยายามมากนะจริงๆฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ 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 เอิ่ม เอิ่ม ฟลามิงโก้ อันนี้ฟลามิงโก้
คิมเอาตรงๆไหมอ่ะ
อันนี้ฟลามิงโก้มั้งนะทุกคน
เราว่าของคิมเบอร์รี่ช้า
โอ๊ยโอ๊ยมันยากจัง
เพราะว่าแชร์หน้าจอไวมากเลยนะ
ฮะ ประมาณนี้ ไม่เหมือนฟลามิงโก้เลยทุกคน
คิม
ก็มันแบบ
คิม
มันแบบมันไม่ดี เราอาจจะไม่ใช่ artist ตัวจริง
คิม เดี๋ยวเราจะขีดสีแล้วถ้าพูดว่า
เราอาจจะไม่ใช่ artist ตัวจริง
พูดว่าสีอะไร คิมพูดมาเลยนะ
นะ
ว่าแกเห็น
เราอาจจะไม่ใช่ artist
ว่าแกเห็นแล้วสีอะไร
ตัวจริงเท่าไหร่
ที่เราขีด ก็ถึงถ้าไม่เห็นแกก็พูดเราๆมาเลยโอเคไหม
โอ๊ย มันไม่สวยนะทุกคนดูดิ
ว่ามันไวแค่ไหนอะ แกเห็นแล้ว
โอ้ my god
งั้นแกเห็นแล้วแกค่อยพูดได้ไหมล่ะ
โอ้โห ทุกคนดู
ว่าสีอะไร
ทุกคนดูวาดไม่สวยเลยอะ ไม่เหมือนฟลามิงโก้ด้วยซ้ำอะ
แกขีดข้อสอง
คือแบบ คือมันไม่รู้จริงๆทุกคนจนปัญญาแล้วนะ
แป๊บนึงนะ
และไม่รู้
ถ้าเราขีด
และไม่รู้เลยว่ามันคือตัวอะไรแล้ว
ถ้าแกเห็นเมื่อไหร่ค่อยพูดนะโอเคไหม
เพิ่ม เพิ่มสมองให้น้องก่อน กดส่งตรงนี้นะทุกคนถ้าใครว่า
ขีดด้วย
ถ้าใครว่าเสร็จเร็วก็กดส่งได้ เฮ้ย มาดูสถิติตรงนี้กันดีกว่า นี่ ส่วนใหญ่ โอ้โห
คิมเบอร์รี่ช้าแล้วอะ
เดี๋ยวขอดู
คิม
ประจำวัน โอ้โห
ดูใน iPad ไหม
ดูประจำวันคนนี้ได้อะว่าทุกคนดูดิ เก่งเฟอร์ มา มาดูกัน ว่าใครจะรอด หรือร่วง โอ้ คนแรกของเราเลย ไม่สวยอะทุกคน ไม่สวยไม่สวย ข้ามไปเถอะขอร้อง เร็วๆรีบข้ามไม่สวยเพราะว่ามันแบบ คือมันไม่รู้จะถึงอัน อันนี้ฟันก็แบบใด ให้หนึ่งนะ อาจจะยังไม่ใช่ฟลามิงโก้อันนี้ วิ ลดว่ะ จึ้งมาก
หนึ่งสอง
มีสาม แต่ว่าเขายังวาดแบบ ยังแบบต้องเติมค่ะ หรืออะไรเพิ่มเท่าไหร่ วินี้ก็วาดดี สามเท่ากันเลย มีคนนี้มีการแบบ เพิ่ม มีการเพิ่มแบบทุ่งหญ้าอะไรประมาณนี้ คนเมื่อกี้น่าจะเน้นวาดเหมือนสิ จำไม่ได้ ที่ได้ที่สามทุกคน ได้ที่สามโอเค ก็ถือว่าก็พอผ่านอยู่นะทุกคน
เฉลยเลยนะ
ก็พอผ่านอยู่
ข้อสี่
โอเค นะทุกคน โอเค รอบนี้ก็ถือว่าผ่าน เพราะเราติดอันดับ มานะทุกคนสำหรับคลิปนี้
คณะกรรมการนักเรียนเนี่ย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Fun Channel ด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปเล่น ขอตัวไปวาดรูปต่อก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ใครชอบวาดรูปบ้างคอมเมนต์มาหน่อย